ฝนบ่ได้สาดเขาบ่แม่นง่ายบ่ในห้อง เปียกบ่เลย นอนได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ยเนาะ
ไข่อยู่ตอนแรกก็กินยาเอา
สาธุ
เลยไข่ได้แต่ว่า รับงานแต่ต้องมันแล้วก่อน
ถ้าอยู่กินยามันหาย
ไข่ก็หามไข่อีแม่หางานบ่ได้ไปหามไข่บ่
เป็นเสาหลักเรือน
บ่เฮ็ดหยังกะบ่ได้จ้า
อืม ลูกผัวก็บ่มีคันบ่เฮ็ดบ่หาก็จักสิหาซัง ก็ต้องได้เฮ็ดต้องจำใจ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็เปิดภาพขึ้นมาพบเจอกัน อยู่ที่ บ้านสาวแตวคือเก่าเนาะบ้านดงบักยางเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยเมื่อวานนี้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เมื่อ เมียนเฮือน อ่าหรือว่าเมียนเครื่องของเนาะเพราะว่าสิจัดงานแต่งน้องก็เลยบ่ได้มาเมื่อวานนี้เมื่ออ่าเฮ็ดเวียกซอยทั้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าทางตู้แม่เพิ่นเอาให้มื้อนี้เนาะ โดยเอาก่อนอื่นเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แดดส่องตาพี่น้องเนาะอยากเดือมหน่อยหน่อยนึง เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ พายุเข้าบ้านสาวมุกดาพี่น้องเนาะหลังคาเฮือนจนสิปีนมื้ออันตอนแลงวานนี่ประมาณหนึ่งทุ่มหรือว่าสิบแปดโมง อ่าตอนยามมื้อคืนเนาะ ป๊าดโธ่ลมทั้งลมทั้งฝนเนาะพี่น้องฟ้าเดือมฟ้าดัง จนว่า หลังคาเฮือนจนสิปีนหลังคาเถียงจนสิไปพี่น้องเอ้ย โดยบ่ฮู้ว่าบ้านสะแตวพายุเข้าคือบ้านสะมุกหรือบ่เนาะบ้านสะมุกเมื่อคืนนี่โอ้อันตรายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะย้านหลังคาเถียงไปก็ปานนั้นโดย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเด้อ อืม โอ้ทางนี้แต่เอามากะ ดอกไม้ดอกแห้งเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้ยังโอเคอยู่ทางพี่ กินหยังเด้คำฮู้เฮานี่สบายดีเด้อไอ้แต๋ว สิพากันไปไสสองแม่ลูกนี่
เล่น
อืม ไอ้แต๋วไปได้เมื่อคืนนี่พายุเข้าแห้งอยู่บ่มาอยู่พี่
เกือบสังกะสีสิปลดออก
โอ้คือกันซะเนาะ <laughs> เพื่อนสาวมุกดาน่ะเป็นห่วงกันหลังคาเถียงนาเนาะป๊าดโตเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยโพดโพอีหลี ฝนบ่ได้สาดเขาบ่แม่นง่ายบ่ในห้อง เปียกบ่เลย นอนได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> คำหูบ่ได้ให้บ่คำหูนี่ <laughs> อืมพี่น้องเนาะลมแท้ลมว่าเมื่อคืนนี่ ลมแฮงอีหลี
อ๋อ
ฮ่าตะ
เอาออกบ่ซะ
ไปขังแล้วไว้เห็นเนาะ <laughs> เออ เปียกจะนอนบ่ได้ติแตวอ้าโตลมแท้ลมว่าลม ครั้งแรกฝนตกเนาะบ้านสาวแตวก็ครั้งแรกคือกันบ่ อืมอืม อ่าสาพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวทางสาวมุกดาขับไปเบิ่งทางเฮือนทางซานก่อนเด้อไอ้แตวเด้ออ่าโดยสบายดีทางไอ้แตวเฮาเด้อเนาะโดยเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโตไปจ้ะ อ๋อปูแล้วเด้อเด้นี่พี่น้องเนาะปู อืม อ๋อปูแล้วเรียบร้อยได้ทางนี้เนาะ อ่าโธ่
เอาหน้ามาทามัน
พี่น้องเอ้ย
หน่อย
ห้องนี้ถือว่าเรียบร้อยบ่ห้อง
ต้องได้ ปูเพื่อนแล้วต้องได้ปูให้เป็น
โอ้ห้องนี้เรียบร้อย มิดซิด
เอาปูเพื่อนถึง แรงขึ้นหลายเส้นเติบ ประตูต่าง
อืม เรียบร้อยห้องนี้เนาะ
เราใส่ก่อน
สาวมุกดาบ่ได้มามื้อสองมื้อ
ลองว่าจะเคยเขาลองอยู่ก่อน
บ่
ลองลอง
บ่ได้ลองแล้ว
ลองเจอที่
สีบ่เป็นหยังเด้ถือเนาะ ว้าวห้องนี้กะโอ้เพิ่นปลดประตูเลยเนาะ
เมษาให้สมมุติได้ผลปลดเองอ่ะ
บ่
ถ้าคนบ่ปลดมันปลูกกระเบื้องบ่ได้เด้
โอ้ บ่
เพอมันกระเบื้องมันแล่นขึ้นสูงเถอะ
อ
มันนี่แหละ
ื
ต้องได้กกออกใหม่อีก
ม อืมอืม โอ้พี่น้อง ฮ่าตะ ถือว่าเรียบร้อยทางเดี๋ยวจะลงยาแนวเนาะพี่น้อง ตามกงตามเจโอ้ คักคักคักพี่น้อง โอ้ทางสว่างใจเฮาสบายดีเด้อทางนี้ น่าจะมาแต่เช้าพุ่นบ่
บ่ได้เศร้าแล้วอะไรเลยเจ้า
อืม
ยังหนาบ่ตาเอิ้นไปยังบัดนี้
จักจังหวะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเพิ่นมีเวียกด่วนหยังอยู่บ่เนาะ
ไป เพิ่นแต่เมียเพิ่นลงกลับไปเบิ่งก่อน
ทางนี้พี่น้องฮ่าเบิ่งเบิ่งทางแม่สร้างเฮาผสมปูน
ต้องเขาจะบ่เต็มเลย
อ่าสบายดีเด้อทางแม่ช่างเฮา <laughs> อืมไวอีหลีเนาะแม่เนาะผสมปูนทางพี่บาดป้าคือผสมทางแดดแท้นี่แม่เอ้ย
โอ้กะละมังรถ
บอกว่าให้มันเสมอ
ฮ้อนแน่เนาะ
กระบะ
สวยง่ายเนาะเวลา
สูงมาต่ำแล้วมันจะเห็นให้กระบะแตก
อืม
อืมกะว่านี่ก็แพงที่ได้
สร้างซื้อหันเจ็ดร้อย
แม่นแม่น
ซื้อหลายปีแล้วบ่แม่
ซื้อซื้อรายปีเลยดิ
โอ้
ตอน
อันว่า
ตอนนี้อาจจะกลายเนาะ
นั้น
โอ้ย
สาวมุกดาซื้อวาง
กี่
อันนี้ซื้อเจ็ดร้อย
ปีขึ้นหลังน่ะแปดร้อย
โอ้
เดี๋ยวนี้พันกว่าได้ไหมเอ้ย
แสนพันห้าพันสองพันสาม
พัน แม่น
อืม
มาก็พอดีได้งาน โบกเฮือนร้านก็อ่ะไปซื้อกระบะก่อนจ้ะ
อ
อืม
ลงทุนซื้อเครื่องมือก็หมดพันห้า
ืม
อืม
ว่าแต่เครื่องมือบ่ครบมันก็อัน
แต่ก็ได้รายงานแล้วอ่ะ
อ
เพิ่นแล้วจบแล้วค่ะ
ืม
ได้รายงานอยู่
เก่งเนาะ
มันจะกวาดใส่ขี้ดินผัดบ่เฮ็ดบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด
<laughs> มื้อนี้คือสีแปลกๆมื้อนี้เนาะ
ฮะ
น้องออมสินคืองามเป็นพิเศษมื้อนี้
ไอ้ไปเอาทรายไม่ได้มาตีมัน
<laughs> บ่งามแบบพิเศษเลยนะมื้อนี้ อืม ฟ้าแดดแท้ๆอันนี้เนาะ
เอาไว้ก็บ่ถือตรงมันกระบะก็ได้
อืม
สมว่าเนาะ
มันผสมยากเนาะ
ก็เลยนั่นเนาะ
บอนสูงบอนต่ำมันก็
ใช้บอนแดดซ้ำเนาะนี่ว้าถ้าพี่น้องเอ้ย แดดแห้งอีหลี เก่งเนี่ยเราเนาะผู้ เฮ็ดเป็นเบิดเนาะงานหนักงานเบางานอันน่ะ
มาอีกแล้ว
ผสมผสาน
แค่เมื่อวานอีกอะ
แต่แต่เป็นกรรมกรเนี่ยผสมให้หมู่นี่มือหนึ่งปลายสอบเด้
แล้ว
ปูนให้นี่
มือหนึ่งสิไปสอบ
โดย ปลายพุ่นแหละ
เราแต่งหน้าไปแล้วก็
สมอย่างเดียวนะทางเครื่องตามปุกตามกระเบื้อง
แต่ว่าเรื่องผสมปูนนี่คือสิปวดได้ยินเขาว่าสมปูนนี่หนักกว่าหมู่ว่าซั่นแต่เฮาบ่เนาะ
โอ้
งานงานสมปูนหิวปูนหนักกว่าหมู่ว่าซั่นแม่นบ่แม่
นะ จักแม่เคยเห็นแล้วก็เป็นปกติ
โอ้
ว่าสบายนะว่าสบายเคยเห็นแต่นะ
สิ้นเลยเนาะ
<laughs>
โดยว่านักกะ พอเห็นได้สำหรับหมู่เนี่ยหมู่ว่านักนี่คุยจะก้อยได้กระบะอันนี้
อืม
แต่ของนี่โอ้
ว่าสบายเนาะเฮาลือ
สมมติว่าสร้างสองคนสามคนหันมาโลดกันเนาะ
ป้าโธ่
อืม
สองคนสามคนนี่มาให้แม่ช่างคนเดียวผสมปูนบ่ทัน
มาโลดติดตามปูนตามอันนี้นะ
สุดยอดอดีเนาะ
ตามกันว่าโบกะกระบะสี่ใบก็เรียงไว้แล้วเด้
อ
สี่ใบืนี้มาเรียงไว้เลย
ม คันสิว่าแล้วก็แบบเพิ่นชำนาญน่ะนะเนาะอืม
โอ้ย
เก่งเนาะ
นี่เพิ่นเพิ่นผสมกับแบบ
ชาย
สมอย่างเดียวว่าแต่
ง่ายได้นี่ เอาเอาจกซับหัวมา
ปี
ผู้ชายสามสี่คนแม่สมปูนทีเดียว
แม่ นั่นแหละ
อ่าบ่ทันไม่สร้าง
ได้
ถ้ากินกันน่าสิทันเนาะสามสี่คนเด้
พันสามกระบะสี่กระบะเรียงไว้โลด
ใส่ปูนกันเนาะ
เฮ็ดใส่แดดซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ยร้อนแด้นี่
แต่ว่าต้องมี คนหนึ่งนั้นเอาทรายไว้ท่าคนหนึ่งเอาปูนเด้ แม่นี่เป็นคนชมอย่างเดียว
อืม
โอเค
ว่ามาโลดฉันดอก
มา มาโลด
อ้าหมวกหากุ้มมาใส่หลังตัวน้องอำสิบ่เด็ดเด้นี่แบบจะวินนี่ซ่าเด้
แม่จังไดน่ะไอ้นางเอ้ย
อ่า
เออ
กำลังเป็นสาวอะเนาะ
น้อย
สิ้นแล้วอ่ะ
มาเสียหมวกมากันลืม
มันแค่เด็ดตากเด็ดตากมายันบ่สำบายเนาะ
ตื่นเลย ไข่อยู่ตอนแรกก็กินยาเอา
สาธุ
แม่นะ
เลยไข่ได้แต่ว่า รับงานแต่ต้องมันแล้วก่อน
ถ้าอยู่กินยามันหาย
ไข่ก็หามไข่อีแม่หางานบ่ได้ไปหามไข่บ่
ไข่ปกติได้แบบเป็นไข่หนนะไข่แบบไข่เพี้ยเมื่อยล้าหนนะ
อืม
หนึ่งก็อยู่กับเฮาบ่ได้พักหนนะ
ล่ะ แบบว่าใส่กำลังเกินเนี่ยมัน
นั่นแหละคือ
กลายอ่อนแอเนาะ
รู้จักอยู่ว่าต้องบ่ได้พักเลยคือเมื่อยล้าหนนะ
เลย
แต่ว่าคันโมกะสิพักเลยบ่พัก
พักแบบเวียดแบบบ่เดินหน้าเนาะ
ต้อง รับงานให้มันแล้วก่อน
เบิ่งแน่บ่ตา
<laughs> ห้ามเจ็บห้ามเป็นห้ามขาดห้ามลานั่น <laughs>
เจ้าคือเพิ่นบ่ ไข่ก็ห้ามไข่ ถ้าเวียกบ่แล้ว
เราเราก็เป็นไข้อยู่เรากินยาแล้ววะ
มันห้ามบ่ได้เด้อ
ตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดเวียกต่ออีก
นั่นแหละก็พอเฮ็ดได้หั่นนะ
เนาะแม่
แต่ว่าเพิ่นใจสู้เด้ไข่เล็กน้อยบ่แม่นว่า
แต่ แม่น พอพอพอมาสิแล้ว ก็ต้องใส่ไหม
บางคนบัดเป็นไข่น้อยหนึงบัดอ่อนแอบ่นอน
ก็ได้แม่คือดี เรือนชานมันช่องบ่ลมบ่ได้พัดไปบ่คืนนี่
พายุเข้าเนาะป๊า
โอ้จนสิลงเฮือนไปแล้วว่ะ
ดโต
โอ้ย
ลงเฮือนซิเนาะว่าเนาะไปออมสินเด้บัดนี้ไฟดับอีกเด้
แต่แต่ว่าว่าก้าย่านมัน
แล้ว
ลบเอากระตูกไปแล้ว
จะไปถามเราแล้วบ่
บ้านเพิ่นก็แห้งแห้งนะ
ถามแล้วแล้ว
ลมแห้งขนาดนี้วะ
นอนจนบ่ได้แล้วอ่ะ
มื้อนี้เพิ่นว่าสิพายุสิมาอีกเด้
โอ้
ระวังเด้อ
อยู่ทางบ้านโอ้ย
สิระวังแนวไหนเนาะมามาช่วงค่ำช่ำโอดเพิ่นว่าเสียง
ตามห้างตามหยังขายตามทางไปหลายห้างเติบ
รถเสียง
ไปไปเอาซีเมนต์ไป
พายุมา
อ่ะไปเอาซีเมนต์มาแกะใส่ ทรายมันเปียกแล้วมัน
บ่น้องกำฮูฮะ
อันนี้คันมันบ่แม่นเสียนะทรายมันเปียกมันก็สิยากจักหน้อยใส่น้ำหลาย
อ
อืมื
ม
แล้วปูบ่ได้
โอ้
ห้าม
ไว้เดี๋ยวเราเฮ็ดเนาะ
ลาเนาะ คันเฮาเฮ็ดนี่จับสองสามบาทก็คืออะไรไข่ย่อยก็
นั่นแหละ
อย่าว่าว่าแต่เฮ็ดน
หายใจเศร้าความยาก
เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำหมู่หั่นส่งสองคนสามคนก็ยังบ่แล้วก็บาทหนึงแล้วเฮาเห็นแล้วอุ้ยว่าบ่แม่นยังย่องเด้แต่ผู้เฮาเคยเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้อันนี้
ะ อืม
บัดเฮาเฮ็ดบัดได้ดีเก่งอีหลีเนาะบัดหมู่เฮ็ดบัดคือว่าเป็นอันยาก
แม่น หมู่เฮ็ดหั่นเธอสิแล้วก็บาทหนึงสองคนสามคนก็ยังงุนเงียนอยู่หั่นซั่นน่ะโอ้ย
เพื่อสิผสมเข้าได้เนาะเพื่อสิ
เอารถยอมซะดอก
บ่เบิ่งเราเฮ็ดก็ไวแล้วพู้
คือว่าบ่ทันใจที่แม่
แม่นบ่ทันใจเด้
คือเป็นง่อยๆเงี้ยวๆเนาะบ่เฮ็ด
บ่ทันใจหั่นน่ะ
อืม
อันนี้หั่น
อืม
สุดยอดอหลีเนาะ
เคยเฮ็ดแบบแต่ใดแต่ไรอันนี้เคยเฮ็ด คันสิเฮ็ดสร้างบัดบ่เป็นบ่เคย
แล้วสิว่าแล้วก็ เป็นงานชำนาญแล้วนะแม่เนาะทางนี้เนาะ <laughs>
คันเว้าก็งานถนัดเลยนะ
งามให้
เออ
เก่งอหลีเนาะแม่สา
รวดเร็วเนาะ
คันเว้าเรื่องปูนนี่รู้จักหมดเถอะเด้อ
อื
ละเอียดเนาะ
ม
คือเว้าไหลเว้าหั้นแหล้วป้านี่คันเว้าเรื่องปูนเรื่องอิฐนี่รู้จักหมด
<laughs>
คันเว้าแนวอื่นแล้วมุดตึบ
พอเฮาถนัดกับพวกงานพวกนี้เนาะ
ถนัดใครถนัดมันเด้ บอกเขาบ่รู้จักแล้ว
อืม
ฮ่าตะถ้าสามมุกดายืนเบิ่งซื่อยังคืออะไรแค่ย่อยนี่
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คนเราก็เก่งเลยพี่น้องเอ้ยพู้เนาะ
ย่าแม่เบิ่งในคลิปยังว่าเก่งแท้ว่าซั่นเก่งทุกอย่าง เก็บเก็บของกระโมกเป็นเบิดอะ เนาะเลี้ยงลูกจนใหญ่
แหมความลำบากเด้
ถ้าบ่เฮ็ดผัดบ่ได้เนาะแม่เนาะ อาชีพ อ่าเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เป็นเสาหลักเรือน
คันบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้จ้า
อืม ลูกผัวก็บ่มีคันบ่เฮ็ดบ่หาก็จักสิหาซัง ก็ต้องได้เฮ็ดต้องจำใจเฮ็ด เฮ็ดไปอดเฮ็ดไปเนาะ บ่ได้ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ เอ่อ อืมใช่ค่ะแต่ก็กวาดขยะ พอแห้งแล้วลมเมื่อคืนนี่แห้งสิ ใบไม้มาให้ว่าเลยพี่น้องเนาะ ไปแททางสามมุกดาเจาะไปนอกกันพี่น้องฮ้อนฮ้อน ฮ่าตะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ฮ่าจังได้อีล่ะ เมื่อยบ่ เมื่อยเนาะฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ่าตะ ทางสแตลเฮาก็ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ใครในแต่ว่าใบสุกบ่หลายคันใบสุกหลายนี่พอแห้ง โอ้หมอกฟืนหมอกไฟแล้วป๊าดโธ่ อืมดอกดาวเรืองนะพี่น้องเนาะคงซื้ออยู่บัดนี้ป๊าดโธ่ ออกมาออกผล กำลังงาม อืม กวาดขี้เหงื่อขี้ตองนะคะว้าเมื่อคืนนี้ผัดแห้งลมซ้ำพี่น้องเนาะขี้เหงื่อขี้ตองแห้งบ่ให้เว้าเลย อ่ะนะคะมาเบิ่งแม่สร้างคุณปูกัน แดดแดดพี่น้องเอ้ย เริ่มปูเลยบัดนี้เนาะ โอ้มื้อนี้เอาพัดลมออกมาเลยมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
ใช้ก่อนแม่
อืม
เห็นประกาศมีจริงหาเบิ่งในประกาศมีจริง
พัดลมแม่สร้างหยังบ่นี่ โกบมันไปแซ่นะน้องออมสิน
ไปลงเมษา ตุ้มตายไปลงกัน
<laughs> พัดลมก็สู้ชีวิตคือคนแท้นี่บ่ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย มีหน่วยเดียวนี่บ่น้ำเพื่อนนี่ บ่แม่
ฮะ
หน่วยเดียวนี่บ่น้ำเพื่อน
มีอันเดียวนี่นะ
โอ้พี่น้องอันเดียวก็โกบไปซ้ำนะบ่เห็นฮอดพา พาได้ไงจักไปทางใด <laughs>
ผ้าก็ใส่บ่ได้ก็ถอดออกเลย
เออ แต่ว่ามันก็เย็นคักอยู่ใครกลัวบ่มีเนาะ
ใช้กำลังเก็บ น้อย โมกะถามเลยใส่มีงานมันมีงานแต่มิดสวยมอยโอ้ยเศร้าหั่นน่ะ
เออ
เห็นมาบ่เห็นหยัง
อืม
อืม
โอ้ยสมฮ้อนแท้เนาะ พี่พี่โลอีดีพี่น้อง
อ่อนแล้วโอ้ย
ให้เพิ่นก็แต่ว่าค่าเช่ามานี่ยังบ่ทันได้ปูจักเทื่อบ่แม่
บ่บ่ทันได้ปูเด้
โอ้
ไปรวม ดองหั่นแหละว่าหั่นก็
โอ้งานดอง
สวยเด้ เออ
เพราะเพิ่นคือเฮ็ดหกค่ำนี่เนาะ บ้านลูกนี่เจ็ด สิบ สิบเอ็ด
อ๋อ อันนี้แหละอันนี้ก็สิบหั่นแหละ
โอ
มื้อ้สิบก็มื้อกินเด้สิบเอ็ดก็ไปแต่ง
โอ
อัน้นี้ผู้ชายเด้
อืม น้องสินเฮา
อืม
<laughs> แดะซำเนาะอีหล่ะอ้าสู้ๆล่ะเอ้ยอดเอาเฮ็ดสิแล้วเลย
นั่นแหละ
อืม
อดเอาดอกกระเทินสิแล้วแล้วก็ไปนำกันจะนอกอดเอา
เออ
พากันนอนแต่เว้นก็ตื่นที่เช้าเด้
อืม
พากันนอนแต่เว้นก็ตื่นแต่เช้าเอา
อืมชูเนาะสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
อ้าเจ้า
กระเทินได้งานแล้วก็โชคดีเนาะแล้วก็เมื่อยก็อดเอาสู้เอา
อืม ว่ามีงานก็ตั้งใจเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่น เมื่อยก็อดเอาเนาะ
เออ
อันนี้ได้ลังนี่ก็สิบ่มีแล้วนะว่าปีนี้หั่นมีแต่ของร้านนั่นแหละจองไว้ปูกะโลกับทาซีน
อืม
เขาก็บ่ทันมีดอกเด็กน้อยหาไปเรื่อยๆอันนี้ก็หากันได้กะโล
โอ
จอง้ไว้
โดย
ได้ปีละลังสองลังก็ยังพอได้กินเนาะ
อืม
ฮะ เงินไอ้รองอันนี้
อืม พอได้จุนเจือครอบครัวเนาะแม่เนาะพอได้มีรายได้แหน่ ใครกลัวไปรับจ้างกลอ้อยนี่อันน่ะอันตัดอ้อยกลมันเด้นี่
ไปบ่ได้คันมีแบบนั้นก็ไป
ไปบ่
<laughs> ไปเบิด
บ้านแม่นี่ก็มีคือกันบ่ยาม
บ้านแม่นี่มีแต่คนมันหั้นแหละ แต่ว่าคนมันนี่แม่บ่อยากสู้ดอกอันนี้เมื่อย
อืม เนาะ <laughs> มันแดดสิโอ้ยแห้งแล้งเลยลูก
เมื่อยเมื่อย เมื่อยคนอันนี้หั้นน่ะ
อืม
อันนี้ก็
มันบ่คือทางอันน่ะไปโรงงานทางโรงงานน้ำตาลเนาะเขาเจ้าปลูกอ้อยหลายนะเขตทางพุ่นยังว่าเขามีอันนั้นนะตัดอ้อยตัดอีสัง
อืม นั่น ตัดอ้อยตัดอ้อยก็ไปแต่บ้านอื่นแหละแต่ปีนี้บ่เห็นเขามาเอาเลย
บ่เออ
ไปแต่บ้านอื่นสุปีเขาไปเด้ไปทางลงน้ำตาลเพิ่นแหละ
อืม อืม
สุปีเขาสิรอเอาเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วก็หาคนตัดอ้อยเด้อปีนี้มิดจีรี
โอ
นะ
้
มัน
บ่มีหยัง
เอาวัดเบิ่งได้สี่สิบหันสิตี
<laughs>
งานก็มันบ่โชคดีเด้แต่ละปีก็ได้
โอ
บาง้เทื่อมีงานก็ ไปหมดว่าแต่เพิ่นเขาเอาหั่นน่ะ
โดย
แต่บ่มีก็ยอม
บ้านลูก สร้างก็หลายกลุ่มนะแม่เอ้ย
โอ้อันนี้บ่มี
ปู่นี่ เห็นแล้วนี่รับงานป้าตั้งแต่แล้วเข้าแล้วนะ
โอ
ไป้ งานน้อยงานใหญ่คือว่าแหละเนาะรับเบิดนะ
โอ้
แล้วก็สร้าง
หับหับหมดว่าแต่โมเอาเฮ็ดเฮ็ดหั่นน่ะ
โดย
หับหมดแต่ว่าอันนี้มันบ่มี
โดยหากคือว่าแหละอยู่บ้านลูกมันน่ะบ้านใหญ่เนาะหลายสร้างอยู่หาแต่ว่ามันก็หลายคนเฮ็ดน่ะนะ
เอาออกก่อนเออ อ๋อ
เที่ยปลูกเถียงไร่เถียงนาปลูกเล้าปลูกแคปลูกเรือนปลูกซานเฮ็ดสาบเรือนสาบซานอิหยังมันก็หลายอย่างนะ
โอ้
โอ้ตั้งแต่เพิ่นจมเมื่อยอยู่เพิ่นน่ะไปตั้งแต่แล้วข้าวยังบ่มีเวลาพัก แล้วแล้วจากในบ้านลูกก็จองมาเฮ็ดเวียกของลูกบัดนี้ เพิ่นก็โอ้ใครแน่ตัวนี้มันใกล้แน่เพิ่นว่า
อืม ไอ้แน่
อันนี้มันออกมาหน่อยหนึ่งเลยบ่แม่
อืม
ปอกก็อายุเขา
อืม ทางน้องออมสินก็ซ้อมอยู่
มา
อ่า
ไปหมดเลย
<laughs> ซ้อมให้ลูกพี่น้องเนาะ
ให้เบิ่ง
ทำประมาณนี้
อ่ะจับให้ เดินไปได้ อ่า อืมบาง นี่ออกมาได้เลขสี่ค่ะได้จังพอดี เลขสี่คืออยู่ขอบเอาจับดีๆเลขสี่คือให้อยู่ขอบ เลขสี่แหละ สี่สิบกับสี่ค่ะนะ อย่าไปวางใส่แม่ตลับเม็ดหั่นอย่าไปวางใส่เอาขึ้นตลับเม็ดสิจับใส่เองนอกเสือก
เออ สิบอกเมื่อกี้นี่มันอยู่ชั้นนี้เมื่อกี้นี้ก็เลยบอกให้ยับเอาไว้
อ๋อ ตลับเม็ดจับไว้ซื้อหันสิหาวางใส่นอกเอาขึ้นอีก
อืม
ไปหาใส่นอกเลขมันเออ
อืม
บอกให้มันอยู่นี้เมื่อกี้นี่ค่ะ
หาใส่
ก็เลยบอกให้ยับออกมา นี่ค่ะยับเอาเข้าเอา ยังไม่เชื่อ
มามาออกออก ตลับเม็ดถือก็สมราคาได้เนาะ สมราคาเด้
เออ
แต่คันแพงก็ใช้ดีน้อยนึง แพงก็ห้าสิบหกสิบอันนี้เท่าไดบุมันสามสิบ
อืม
สามสิบพันกีบ
สามสิบ บ่ <laughs> เอ้ยเนาะ
ต่างกับคันว่าแพงก็ยัดถอยหลังหมดเด้
เออเอาแบบพอมันใช้ได้แล้วพอเนาะ
เอาแบบพอใส่
<laughs>
ขับตัวใหญ่ให้ห้าสิบหกสิบแบบเว้ยวางก้อนเฉยดอก
เออ เอาตัวน้อยใส่ได้แล้วพอเด้อ
ราคา ราคาพอดีก่อนฉัน
เออ เออเออเออ อืม เข่งครึ่งเสื้อครึ่งหยังพี่น้องเอ้ย อืม
เห็นบ่มาออมสินเสื้อเขียวหั่นหน้าปูนนี่จะให้มันได้เสื้อเขียวได้เสมอบ่
อืม อื
เสมอบ่
ม
เสมอบ่
อืม
เสื้อเขียว
โอเคสพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางแม่สร้างเพิ่นคืนเสื้อไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาอัปเดต อี พี ต่อไปพี่น้อง ว้าตะแดดแห้งอีหลีพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี